ย้อนวัยสะใจเพลง เก้าสิบ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับพวกเรามิสเตอร์เบียร์ครับอยู่กันในรายการย้อนวัยสะใจเพลง เก้าสิบ ครับเรามีเพลงดีๆมานำเสนอหลายเพลงเลยนะในยุค เก้าสิบ พี่ลีมีมีใครบ้างศิลปิน
โอ้ไมโครเนี่ยฮะสุดยอดเลยในดวงใจเลย
ไมโคร พี่ด้วนอะไรพี่อาร์ตชอบอะไร
อะไรวะ
ผมชอบ พี่ออฟครับ
พอพงษ์พัฒน์แล้วพี่โบ๊ทชอบอะไรครับเมื่อกี้ทำอะไรกองแกง <laughs>
เออก็แก๊งแก๊งอะไรวะ
ก็น่าจะชอบลี
อ๋อนี่อ๋อนี่เหรอโอ้โหชอบป่ะพี่เพลง เก้าสิบ
ชอบ
มีมีศิลปินในดวงใจไหมนูโว
ชอบ มันหล่ออ่ะ
วันนี้ครับ รายการของเราครับย้อนวัยสะใจเพลง เก้าสิบ เรามีเพลงมานำเสนอเทปแรกเป็น อี พี แรกตอนนี้พี่บิลลี่โอแกนนะชอบนะฟ้าคงสะใจเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวก่อน ฟ้าคงสะใจเนี่ยผมดูในข้อมูลใน Google มาปล่อยในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นเพลงอยู่ในยุคประมาณ แปดสิบ ปลายๆคร่าวๆนะครับส่วนหนึ่งผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นข้อมูลทาง Google เป็นเพลงที่พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นคนเขียนให้พี่บิลลี่โอแกนซึ่งอยู่ในอัลบั้มที่สอง ในอัลบั้มแรกก็ของพี่บิลลี่ก็จะเป็นบิลลี่บิลลี่ อัลบั้มที่สองก็จะเป็นบิลลี่เข้มร้านตลาดอยู่แล้วก็ขึ้นโลกดนตรีช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันนี้พวกเราก็เลยนำเพลงเนี้ยมาเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปฟังเพลงนี้ครับ ฟ้าคงสะใจ
ใช่
อยู่คนเดียวในสายลม เพื่อจะข่ม ให้ใจ เยือกเย็น โชคชะตาไม่เคยละเว้น ล้อเล่น ไม่เป็นเวลา ฟ้าคงสะใจ คงพอใจที่ได้เห็นเราเลิกลา เห็นคน ที่รักกันมา ต้องลาร้างไป คงจะเห็นเป็นความสะใจ อยู่ดีๆมีรักอยู่ แล้วจู่ๆ ต้องมาเลิกไป ก็ทำกรรม แต่ปางหนไหน ฟ้าจึงได้ แลกกันตำตา ฟ้าคงสะใจ คงพอใจที่ได้เห็นเราเลิกลา เห็นคน ต้องเสียน้ำตา เห็นคนช้ำใจ คงจะเห็นเป็นความสะใจ ฟ้าคงสะใจ คงพอใจที่ได้เห็นเราเลิกรา เห็นคน ที่รักกันมา ต้องลารักไป ฟ้าคงสะใจ คงพอใจที่ได้เห็นเราเลิกลา เห็นคน ต้องเสียน้ำตา เห็นคนช้ำใจ คงจะเห็นเป็นความสะใจ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เหมือนเวลามึงโทรคุยกับผู้หญิงอะ
เอาละครับห้าสี่สามสอง
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพวกเราวงมิสเตอร์เบียร์ด้วยนะครับ กับรายการ
ย้อนวัยสะใจเพลง เก้าสิบ
แล้วพบกันใหม่นะครับ